ถ่ายยังอ่ะ <laughs> ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ ต้องขออนุญาตนะที่เสียงหัวอาจจะเปลี่ยนไป เดี๋ยววันนี้หนึ่งมีนาคมนี้จะเป็นการเริ่มแคสเกมครั้งใหญ่ด้วย แหม ทำไมอ่ะ <laughs> คือผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแต่ไม่มีเวลาให้ผมจะหาคลิปเลย ต้องใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวต้องที่แต่ผมพูดประโยคเดียวคือ การถ่ายทุกทุกคลิปเนี่ย อาจจะไม่ ขอนะ เพราะจะเป็นการถ่ายแบบเรื่อยไปเรื่อยๆ ถ้ามีกระตุกกระติกเมื่อไหร่ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่อ๋อใช่ลืมไปว่า ว่าผมมีช่องอยู่แล้วนี่ แน่นอนหนึ่งช่องก็คือ ที่ผมเปลี่ยนชื่อตอนนี้นะ ก่อน channel อืม รู้สึกว่ารู้สึกว่าซึ่งแน่นอนก่อนหน้านั้นใช้ชื่อช่องเยอะมากจนชัดเจนที่สุดก็ได้ช่องนี้แหละ ก่อน channel คือเอาง่ายๆคลิปนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยทั้งสิ้นดังนั้นนะขอให้มีถ้ามีคนดูเนี้ยช่วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อจริงๆ <laughs> โอเคดังนั้นนะคลิปนี้จะเป็นคลิป แรกของการเปิดตัวช่องอย่างเป็นทางการแล้วจ้า ฮ่า ซึ่ง โดยคราวนี้เราจะลงคลิปเกม RoV ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะจ๊ะ ส่วนคลิปอื่นๆ หรือว่ารายการอื่นๆ อ๋อก็กำลังจะมาเร็วๆนี้ขออนุญาตเปลี่ยนมือก่อน โอ้ปวดมือ โอเค ตอนนี้นะ เราขออนุญาตพูดกับคนว่าช่วยกด sub ผมด้วย ตอนนี้ยอด sub มันมีแค่หลักหน่วย ขอให้ไปถึงหนึ่งร้อยขอให้ถึงหนึ่งร้อย sub คุณด้วยนะ ช่วยแชร์คลิปนี้และช่วยกดแชร์ กด like กดแชร์กด sub ให้ผมนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะ แค่นั้นแหละ ขอกันชื่อจริงๆนะ นี่คือเปิดตัวช่องแล้วนะครับ